สำหรับเดือนเมษายน พูดได้ว่าเป็นเดือนที่มีประเพณีสำคัญทางศาสนามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ วันพระ รวมถึงประเพณีแห่พระไตร ที่ล้วนแต่เป็นประเพณีที่สืบกันมาตั้งแต่โบราณกาล และวันนี้เที่ยวสายมูขอกล่าวถึงประเพณีแห่ผ้าไตรแห่งวัดท่าพระที่จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งประกอบไปด้วยการแห่ขบวนที่รื่นเริงและสวยงาม วันแห่ผ้าไตรและห่มพระไตรหลวงพ่อเกศรตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 5 ของทุกปี ซึ่งจะจัดตามปฏิทินในแต่ละปี ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 4 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา สำหรับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 5 คือวันที่หลวงพ่อเกศรได้ลอยน้ำมาขึ้นที่ท่าน้ำ แล้วชาวบ้านช่วยอาราธนาขึ้นจากน้ำ แล้วแห่ไปประดิษฐานที่วิหาร ซึ่งมีพิธีแห่ผ้าไตรในครั้งแรกนับตั้งแต่บัดนั้น และถือเป็นประเพณีแห่ผ้าไตร แห่สืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน นับว่าเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างยิ่งของชาวชุมชนท่าพระและลูกศิษย์ทั่วสารทิศ และถือได้ว่าเป็นงานประจำปีทางวัดท่าพระที่จะจัดฉลองสมโภชงานประเพณีนมัสการปิดทองแห่พระไตรถวายหลวงพ่อเกศรเป็นระยะเวลา 9 วัน 9 คืน จะมีการออกร้านค้า การออกแรงบุญ ออกโรงทานสำนักต่างๆ ให้กับผู้มาร่วมพิธีในครั้งนี้ สำหรับพิธีการเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าในการทำพิธีบวงสรวงบอกกล่าวหลวงพ่อเกศร จากนั้นในช่วงเวลาเที่ยง ขบวนแห่เริ่มตั้งขบวน นำโดยคณะสิงโต ขบวนราชรถแห่ผ้าไตรหลวงพ่อเกศรเป็นขบวนแรก ตามด้วยขบวนแห่ผ้าไตรพุ่มปัจจัยของแต่ละกลุ่มชุมชนท่าพระ ศิษยานุศิษย์ต่างๆ รวมทั้งกระตั้วคณะกลองยาวและคณะมังกรตามลำดับ จากนั้นเริ่มเดินขบวนจากวัดท่าพระไปทางทิศตะวันออก ผ่านตลาดท่าพระรุ่งเรือง แล้วย้อนสอนเข้าถนนจรัญสนิทวงศ์แล้วมุ่งหน้าไปที่จรัญสนิทวงศ์ซอย 4 เพื่อเข้าวัดท่าพระ โดยก่อนเข้าซุ้มประตูวัด ทั้งขบวนเชิดสิงโตและขบวนเชิดมังกรจะทำความเคารพด้านหน้าซุ้มประตูวัด พร้อมทำการโชว์แสดงกายกรรมให้กับผู้ร่วมชมก่อนเข้าวัด เมื่อแต่ละขบวนมาถึงด้านหน้าวิหารหลวงพ่อเกศรจะเข้ามาทำความเคารพต่อหลวงพ่อเกศรแล้วเวียนรอบวิหารหนึ่งรอบ จากนั้นขบวนแห่จะนำผ้าไตรพุ่มปัจจัยนำเข้าไปถวายด้านในวิหารพร้อมบอกกล่าวต่อองค์หลวงพ่อเกศรสำหรับขบวนแห่ที่มีชุดการแสดงก็จะเคลื่อนขบวนต่อไปทางด้านหลังวิหารเพื่อทำการแสดงโชว์ถวายหลวงพ่อเกศรตามลำดับ สำหรับความเชื่อการแห่ผ้าไตรและถวายผ้าไตรหลวงพ่อเกศร ผู้ใดได้มาขอพรได้มาถวายผ้าไตรคำขอพรนั้นมักจะประสบความสำเร็จแทบทุกรายและมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองพบเจอแต่สิ่งที่ดีจิตใจแช่มชื่นด้วยเพราะบารมีของหลวงพ่อเกศร สำหรับพุ่มปัจจัยในการถวายหลวงพ่อเกศรทางวัดจะนำปัจจัยไปสมทบทุนบูรณะอุโบสถวัดท่าพระและเตรียมจัดสถานที่ทำพิธียกช่อฟ้าต่อไป หลังหักค่าใช้จ่ายท่านใดที่ต้องการร่วมทำบุญสามารถเดินทางหรือติดต่อไปที่ทางวัดได้โดยตรงทางเพจเที่ยวสายมูขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านในครั้งนี้ด้วยนะคะ